ลาบปลา ลาบปลาต้องตำก่อน นี่ลาบปลาลาบแล้วหน้าตาก็สิเป็นจังซี่ล่ะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ทางเมืองไทยแล้วก็อยู่ทั่วโลกนะครับเด้อ กะมาพบกับเดอะเกียร์เนาะครับ มื้อนี้ กะ เลิกการเลิกงานแล้วครับ อาบน้ำอาบในแล้วกะสิว่าสิเฮ็ดกับข้าวแลงเนาะครับเฮ็ดกับข้าวแลง กินข้าวแลงมื้อนี้สิลาบปลาเนาะครับลาบปลา แต่ว่าลาบปลาสูตรของเดอะเกียร์นี่ บ่คือหมู่เนาะครับ <laughs> บ่คือไผนะครับเอามา เฮ็ดให้พี่น้อง ได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะลาบปลาผมก็คือ กะสิ เล่าบอกเล่าให้ฟังเนาะครับเนาะว่าผมเฮ็ดแบบใด กะปลา คล้ายๆปลาคอล่ะครับอยู่เมืองนอกมันบ่มีปลาไทยเนาะครับเนาะผมก็เลยไปซื้อปลา หัวขาดเขาเอิ้นปลาค่อทะเลเนาะครับผมเอิ้นปลาค่อทะเลเนาะครับ <laughs> ก็บ่ฮู้ชื่อมันดอก แต่ว่าวิธีลาบนี่ก็คือ ลาบแบบลาบปลาล่ะครับแต่ว่าผมสิแปลกหมู่แน่ก็คือสิเอาปลาไปปิ้งก่อนเนาะครับ ไปปิ้งให้มัน แห้งๆจักหน่อยเนาะครับเอาออกมาให้มันเย็นเนาะครับบ่ว่าสิลาบหยังก็สร้างนะครับเด้อสูตรของผมลาบปลาลาบกบเนาะครับ ลาบกบนี่ก็คือสิเอากบไปปิ้งคือกันเนาะครับเอามาตำเนาะครับผมก็ได้ เฮ็ดให้เบิ่งแล้วในต้นคลิปเนาะครับมาตำเนาะครับ ตำให้มัน มุนนั่นแหละครับบอกง่ายๆตำให้มันมุนเนาะครับ คือจังสิลาบปลาดุกจังสิก็เอาปลาดุกไปปิ้งเนาะครับ เอาไปปิ้งปลาทูคือกันเนาะครับปลาทูเอาปลาทูไปปิ้งลาบปลาทูนี่แห้งแซ่บเด้อครับเด้อ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับถ้าบ่เชื่อผมเนาะครับ ถ้าอยากกินลาบปลาแซ่บเนาะครับ ลาบปลาทูนี่แหละครับลาบปลาทูนี่อุ้ยเบิดเข่าเป็นกองเลยนะครับเอาปลาทูไปปิ้งเนาะครับปิ้งพอให้ มันใหม่ หนังมันแบบสีใหม่ๆแน่จักหน่อยเนาะครับเราก็เอามาแกะ เอาเนื้อมันลงครกเนาะครับ แล้วก็ตำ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 นะครับ ตำแล้วเนาะครับก็เอามาใส่หม้อ นะครับมาโคเล่โคเล่ให้เนื้อมันฟูว่าง่ายซะครับตีให้เนื้อมันฟูเดี๋ยวผมเสียให้เบิ้งนี่ล่ะครับ เอาเปรียบว่าเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ้งนะครับเนาะไปเบิ้งกันเลยครับ
เนี่ยแหละครับผมตำแล้วนะครับนี่ เนื้อปลาตำแล้วมันสิเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมสิเอาลงหม้อนะครับ เอาลงหม้อมาตีให้มันฟู เอาลงหม้อนะครับ มาตีให้มันฟู นี่นะครับ มาตีตีตีให้มันฟูนะครับเนาะ โคเล่โคเล่ล่ะครับ โคเล่โคเล่ให้มันฟู โคเล่โคเล่เองสิล่ะครับ ตีให้เนื้อมันแตกนะครับ ให้เนื้อมันแตกใส่กัน ให้เนื้อมันพุยออกนะครับ เห็นบ่ครับนี่ เนื้อมันสิเป็นแบบนี้นะครับ มันสิได้เวลาเราปรุงนะครับ มันสิได้เข้าเครื่องนะครับ เข้าซุกซอกทุกมุมละเครื่อง นั่นเห็นบ่ครับ เป็นแบบนี้ละ เห็นแบบนี้นะครับ เนื้อฟูแบบนี้ละ สูตรลาบปลาของเดอะเกียร์นะครับ สูตรลาบปลาของเดอะเกียร์บ่ได้ใส่หยังหลายเด้อครับเด้อ เครื่องก็สิเป็นพวกสามอย่างมีหอมบัวนะครับ หอมใบแล้วก็ผักชีหอมนะครับผักชีหอมสังเกตเบิ่งนะครับเด้อ มันสิมีเม็ดพร้อมเด้นะครับ แล้วก็หอมแขกหอมแดงนี่แหละครับสามอย่างนะครับอย่าใส่สะระแหน่เด้อครับเด้อ เป็นหยังจังว่าบ่ให้ใส่สะระแหน่มันสิขิวครับ มันสิเป็นอีหลาโพดเคียงโพดนะครับ คือผู้ใดมักก็คือเอามากินกับก็ได้นะครับ ใบผักหอมป้อมเอ้ยใบผักสะระแหน่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาปรุงกัน เนี่ยละครับเครื่องปรุงหลักๆเนาะครับบักพริกผงนัวเนาะครับข้าวคั่วข้าวคั่วก็สิเบิดแล้วเนาะครับนี่ละหลักๆเครื่องปรุงเนาะครับเนาะใส่ซ้ำนี่ละครับแล้วก็น้ำปลาเท่านั้นละครับใส่บักพริกลงไปใส่หลายแซ่บเผ็ดหลาย <laughs> ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายๆเลยผงชูรสนี่ข้าวคั่วก็เบิดแล้วโอ้ใส่เบิดเลยนะครับ ใส่น้ำปลาอย่าใส่หลายมันสิเข้มโคเล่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 เห็นบ่ครับโอ้ยแดงจึงครึ่งเลยบาดว่าสิบ่เผ็ดโพดซะบ่ล่ะบาดโตตายลาบบักพริกแล้วบาดนี่ใส่หลายโพดแดงจึงครึ่งเลยใส่บักนาวบาดนี่ครับบักนาวซ้ำนี้ละบีบลงไปบีบลงไปบักนาวสมแน่จักหน่อยโคเล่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  ผมสิบ่ใส่ปลาแดกเด้อครับเด้อ ผมบ่ใส่ปลาแดกเด้ ใส่ที่น้ำปลาเนาะครับ ได้ที่แล้วก็เอาหอมเนาะครับ ลงไปบาดนี้ เอาหอมลงไปนะครับ หอมลงไป น่า เห็นบ่ โคเล่โคเล่ เป็นไดครับบาดนี้ลาบปลา เป็นตาแซ่บบ่ครับบาดนี้ บู๊ย เนาะครับเนาะ นี่ล่ะครับ สูตรนี่ครับ สุดยอดเลยครับ เฮ็ดขายกะขายนำบ่ทันพุ้นล่ะครับ เฮ็ดขายกะขายนำบ่ทันเนาะครับ บ่ว่าสิลาบอีหยังเด้อครับเด้อ ประเภทปลานี่ ลาบปลาขาว ลาบปลาดุก ลาบปลาข่อเนาะครับ ลาบปลาเข็ง ลาบกบเนาะครับ เฮ็ดสูตรเดียวกันนี่ล่ะครับ สุดยอดเลยครับเนาะ สูตรเดอะเกียร์เนาะครับ บอกเองเนาะครับ เอาลงจานเลยครับบาดนี้ จัดใส่จานเลย เป็นจังใด หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ครับ บู๊ย บาดนี้เห็นบ่ เป็นจังใดครับ เป็นจังใด เห็นบ่ครับ คือจังในห้องอาหารบ่ครับ บาดนี้ เป็นตาแซ่บบ่ เนี่ย เห็นบ่ครับ เป็นตาแซ่บบ่บาดนี้ ลาบปลาเนาะครับ ลาบปลา สิลาบปลาแบบใดกะเฮ็ดแบบนี้ล่ะครับ เฮ็ดแบบผมเฮ็ดนี่ล่ะเนาะครับ เอาไปปิ้ง เอาไปย่างก่อนเนาะครับ แล้วก็เอามาแกะเนื้อลงครกนะครับ ย่างแบบสีไปทางกรอบๆเด้อครับเด้อ มันจั่งสิตำง่ายเนาะครับ มันจั่งสิตำง่าย แล้วก็ปรุงเข้ารส เข้าพริก เข้าเกลือ เข้าน้ำปลา ผงชูรสนะครับ มันจั่งเข้าดี นี่ใบผักสะระแหน่เฮาเอามากินกับ อย่าใส่ไปนำ มันสิขิวเนาะครับ ใบผักสะระแหน่บ่หอมเนาะครับ มันสิขิว ถ้าใส่ลาบปลามันสิบ่เข้ากันเนาะครับเนาะ กะโอเคครับ <laughs> กะสิขอโตกินข้าวแล้วครับ ครับ บาดนี้กะสิบ่ได้กินให้เบิ่งดอก เฮ็ดให้เบิ่งอย่างเดียวเนาะครับเนาะ กะขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังอกกำลังใจเดอะเกียร์เนาะครับ กะขออวยพรนะครับ ให้เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เจอแต่สิ่งดีๆนะครับเด้อ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ แล้วก็ผมขอเอาธรรมนำทางนะครับเด้อ ดลจิตดลใจนะครับ ให้พี่ๆน้องๆทุกๆ